สวัสดีครับ วันนี้ ช่างโจ้จากชลบุรี Accessory นะครับ วันนี้มา มีตัว เขาเรียกกล่องเก็บของเอนกประสงค์ของ โตโยต้านะครับ มาเสนอ นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันใช้วาง บริเวณเบาะหน้านะครับ ก็ สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับท่านที่ เดินทางคนเดียวนะครับ มาดูวิธีการติดตั้งตัว กล่องเก็บของอเนกประสงค์เบาะหน้านะครับ ก็ในแพ็กเกจก็จะมาแบบนี้เลย กางมันออกมานะครับ จะได้ตัวนี้มา1ตัว ตัวนี้เป็นตัว มีตีนตุ๊กแกเพื่อยึดกับ ด้านล่าง มันเป็นไร นี่นะครับ เพื่อยึดกับด้านล่าง สามารถ แปะเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนบริเวณเนี้ยจริงๆแล้วเราจะใช้ยึดที่เอาเสียบเข้าไปตรงเบาะนะครับ บริเวณเบาะนั่ง ผู้โดยสารตอนหน้า นะครับ ก็เสียบเข้าไปเวลาเบาะมันหนีบไปปุ๊บ ไอ้ตัวกล่องเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้ เพราะว่ามันโดนหนีบด้วยตัวนี้ที่เบาะนั่งด้านหน้านะครับ ส่วนด้านใน ก็กางออกมาแล้วจะมีแผ่นรองพื้น นะครับ แผ่นรองพื้นจะเป็นแบบนี้ สามารถกางออกมานะครับ กางออกมาก็จะทำให้ มันแข็งแรงขึ้นอีกบริเวณพื้นนะครับจะแข็งแรงขึ้น เพราะเวลาเราเสียบตัวนี้เข้าเบาะหน้าแล้วเนี่ย เราสามารถใส่ขวดน้ำได้ ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำ ใส่ของกระจุกกระจิกมีเยอะมีช่องให้ใส่ หลายช่องนะครับ มีทั้งสองด้านนะครับ มีทั้งสองด้าน ด้านหน้าจะ มีแถบสีแดงนะครับ ใส่ของได้ใส่เอกสารได้นะครับ ส่วน ตัวนี้เวลาเราหนีบเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราจะยกออก สมมุติว่าเรามีของใส่อยู่ หลายๆชิ้น เราสามารถ ยกมันออกโดยมันมีหูหิ้วนะครับ ดึงมันออกได้เลย นี่นะครับ สามารถยก หิ้วไปได้เลยสำหรับ ยิ่งเหมาะสำหรับท่านที่เดินทางคนเดียว แล้วก็ มีสัมภาระเยอะนะครับ ของต่างๆที่ใส่ในนี้ก็สามารถ หิ้วออกจากเบาะไปได้เลย เดี๋ยวผมพาไปดู วิธีการติดตั้งจริงๆที่มันอยู่บริเวณด้านหน้ารถนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีการติดตั้ง ในรถนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งในรถ เราเอาตัวนี้นะครับที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เสียบเข้าไปใต้เบาะนะครับ จากนั้น เราสามารถนำเบาะ เรามาวางได้เลยโดยกดลงไปตรงตีนตุ๊กแกนี่นะครับ ก็ จะเป็นกล่องแล้วใส่ของได้นะครับ นี้จะใส่ขวดน้ำ จะนอนหรือยังไงก็แล้วแต่หรือว่าจะเสียบเข้าไปแบบนี้ ก็ได้หรือจะเป็นแก้วเยติใหญ่ๆนี่ก็เสียบได้เหมือนกันนะครับนี่ขวดมันน้ำมันน้อย ก็ประมาณนี้ ใส่ของเสร็จ สมมุติว่าเราจะยกออกเราก็ แค่นี้ได้เลย ยกออกมาเป็นตะกร้าหิ้วไปได้เลยนะครับ สะดวกสบายสำหรับ ท่านที่เดินทางคนเดียวไม่ต้อง นำของเข้าของออกกันบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจก็ สั่งมาได้นะครับ เห็นไหมถ้าเรากดไปตีนตุ๊กแกก็ ไม่หลุด ไม่เลื่อน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชลบุรี Accessory กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีตัวไหนมาเสนอเดี๋ยว ติดตามกันนะครับขอบคุณครับ